สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนชุดชามนะครับผมของ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถของผมมันเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับผม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะครับก็สามารถ ที่จะทำตามกันได้นะครับผมคือมันมีวิธีการเปลี่ยนคล้ายๆกันครับไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ถึงรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ ก็รถคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นแนวแนวเดียวกันหมดเลยนะครับผม ก็ผมจะมาเปลี่ยนชุดชามตัวนี้นะผมนี่เนาะ นี่ฮะ ตัวนี้นะผม ตั้งแต่ผมออกรถมานะผมคันนี้ก็ น่าจะวิ่งได้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เกือบ หมื่นแปดพัน นะผม ผมก็คิดว่าอะไรบางอย่างมันก็อาจจะสึกหรอนะครับแล้วก็กำลังเครื่องหรือว่าอัตราการเร่งมันอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับผม ผมก็เลยที่จะมาเปลี่ยนอะไหล่ ชิ้นใหม่นะผม ก็ part ที่จะเอามาเปลี่ยนเนาะเป็นของแท้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมาแกะฝาแข้งนะครับให้ดูนะครับผม ว่ามันเป็นยังไงเนาะข้างในสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยถอดนะครับถอดฝาเครื่องเนาะ กลัวถอดไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดู คลิปผมได้นะผมก็วันนี้จะมาทำให้ดูนะผมก็อุปกรณ์หลักๆที่จะต้องมีนะเพื่อนๆนะเป็นประแจตัวทีเบอร์แปดเนาะตัวนี้เราก็จะมีหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันจะได้เอาไว้ขันนะครับ น็อตเห็นไหมอยู่ตรงเครื่องนะครับสองตัวนะครับข้างบนก็ข้างล่างนะครับตัวนี้เนาะ ประมาณ สองสาม ตัวนะครับผม แล้วก็ที่จะมีที่สำคัญนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ตัวจับชามนะครับถ้าเราไม่มีตัวนี้มันก็อาจจะ ขันยากหน่อยนะผม เนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะเอาไว้ล็อกชามนะครับ แล้วก็ให้เราขันน็อตออกมานะผม จะเป็นตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม จะเป็น บล็อกไฟฟ้านะครับไร้สายเนาะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีอุปกรณ์ตามนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอุปกรณ์เบื้องต้นนะที่จะต้องมี เป็นตัว ที นะครับเบอร์แปดนะครับตัวยาวแบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับผม ก่อน เดี๋ยวผมจะมาถอดฝาแข้งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็จะถอดพวกน็อตนะครับออกให้หมดเลยนะครับผม ก็จะมาเริ่มถอดกันเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม เออผมลืมไปเพื่อนๆต้องถอดตัวนี้ด้วยนะ นี่นะฮะตัวไอ้น็อตขาน็อตขาตั้งนะ ไม่งั้นเราจะ ไม่สามารถ ถอดฝาออกได้นะผม มันน่าจะใช้ประแจ นี่นะครับผม แจแหวน หมุน ทวนเข็มนะครับ การที่เราจะถอดเราต้องหมุนทวนเข็ม นี่มันก็จะถอดได้ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนะผม วางไว้ เสร็จแล้วก็ถอดน็อตนะครับ แจบล็อกตัวทีเบอร์แปดถอด ออกเลยนะผม นี่นะ ค่อยถอดออกให้หมดเนาะ มันจะมีตัวสั้นแล้วก็ตัวยาวนะครับ ก็ ให้เราแยกน็อตออกด้วยเนาะ นี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ สามารถถอดอันนี้ออกได้เลย นี่ถอดตัวนี้ออกก่อนนะผม ก็ ถ้าเราถอดออกมานะเราก็ต้องทำความสะอาดด้วยเนาะ มันเปื้อนมันอะไรนะผม ค่อยเช็ด เราก็ต้องมาถอด ถอดเครื่องก่อน นี่ โอเคนะผม ถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ อาจจะมีเปื้อนเปื้อนอะไรบ้างนะเพื่อนนะเพื่อนก็ต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะ โอเคนะผม ประมาณนี้ ขออนุญาตวางไว้ นี่ฮะตัวนี้จะเป็น สายพานเนาะ ตัวนี้จะเป็นสายพานตัวนี้จะเป็นเป็นชามนะผมนี่นะเป็นชาม ตัวนี้จะเป็นกะโหลกจับคลัตช์นะครับผมรถพวก automatic นี้มันจะมีคลัตช์ด้วยครับ ก็นี่เราก็มีเท่านี้แหละ แต่ผมวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแค่ชุดนี้นะ ชุดหน้านะผม โอเค เพราะว่าชุดหลังผมไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะ โอเคนะผม ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง ต้องมีตัวนี้ นี่นะเพื่อที่เราจะใช้จับ จับชามเนาะ เขาเรียกว่าตัวจับชามนะผม นี่นะ ให้เราเอาเอาเสียบไว้อย่างนี้เลย นี่นะ ให้เพื่อนๆเสียบไว้แล้วก็หมุนล็อก ไอตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัว บล็อกถอดก็ได้นะผม แต่ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น บล็อกแบตไร้สายยิงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ถอดยากนิดนึงนะผม แต่ถ้าเพื่อนๆมีบล็อกบล็อกแบตก็ไม่มีปัญหานะนี่น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะผม นี่นะเพื่อนๆนะเบอร์ยี่สิบสอง นะผม เราก็ ใส่เข้าไป นี่นะ ตัวนี้ถ้าจะหมุนออกต้องเป็นทวนเข็มนะผม เป็นหมุนทวนเข็มเนาะ นี่นะ โอเคนะผม ผมขออนุญาต ขันตัวนี้ออกก่อนนะผม โอเคนะผม มันค่อนข้างที่จะยากนะถ้าไม่มีเครื่องมือครบมันก็ทำยากนะ โอเคนะผม เสร็จแล้วเราก็ถอดออกมาเลย อย่าลืมแหวนนะครับ ถอดออกมาอย่าลืมว่ามันมันใส่ยังไงด้วยนะผม นี่นะมันจะมีแหวนรอง มีแหวนรองข้างในด้วยนะผม นี่จะอยู่แบบนี้นะผมนี่ นี่นะครับที่ผมบอกว่า ตัวจานนะครับมันจะเป็นคลื่นเลยนะผมนี่นะ มันจะเป็นคลื่นแบบนี้นะจะเป็นนูนๆนะ มันจะทำให้การ การวิ่งของ เขาเรียกอะไรนะในการ ขับขี่มันไม่ smooth นะครับ คือมันอาจจะแบบ วืดวาดอะไรบ้างเนาะ หรืออาจจะ drop ความเร็วอาจจะ drop ลงบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ก็ถ้าเราเปลี่ยนเป็นชามตัวใหม่ก็ดีนะครับดีกว่านะ สายพานก็ยังถือว่า ยังใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆนะสายพาน ก็ยังไม่ได้สึกหรออะไรมากนะผม แต่มันก็มี มีรอยอันนี้ละ มันมีผงอะไรเยอะนะนี่ คือเริ่มเปื้อนแล้วไง นี่มันจะมีบูทนะครับเราดึงออกมาเลยนะผม ผมจะดึงออกมาเลย ปุ๊บ ประมาณนี้นะนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันเริ่มนี่ละ ตัวเม็ดของมันนะครับผม นี่นะเม็ดของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถามว่ามันสึกมากไหมมันก็อาจจะยังสึกไม่มากนะ มันถือว่ามันยังใช้งานได้ใช้งานได้อยู่แหละ นี่นะเห็นไหม เม็ด อาจจะมีรอยแหว่งรอยอะไรเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นี่ตรงนี้นะผมนี่นะ นี่นะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นบูท ตัวนี้จะเป็นบูทรอง นี่นะฮะบูทรองตรงกลาง ใส่เข้าไป ก็มาเช็คเราก็จะเอามาเช็คดูนะครับว่า มันมีอะไรยังเสียหายไหมนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้งานโอเคอยู่นะครับผม ผมขอถอดตัวนี้ด้วยนะ กะโหลก คลัตช์นะครับผมถอดออกมา เพราะว่าอาจจะต้องเป่าฝุ่นเป่าอะไรออกเนาะ ก็จะมา ถอด ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ที่มันเล็กกว่า เป็นเบอร์สิบเก้าหรือเปล่าผมจำไม่ผิด ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้านะผม นี่ผมจะใส่ไปเลย ก็เราก็ต้องเอาจับไว้นะเพราะว่า เราไม่จับไม่ยึดไว้เนี่ยมันก็จะหมุนเนี่ย ทำให้การไขออกค่อนข้างยากนะ นี่ครับ เราก็จับไว้ นี่นะ แล้วก็ตัวนี้ยิงยิงเลยนะผม ยิงออกเลยนะ นี่ฮะ ถ้าเรามีบล็อกนะครับมันก็จะง่ายนะผม โอเค ประมาณนี้นะผมตัวนี้มีแหวนด้วยนะผม นี่เราก็ออกมา นี่ฮะมันจะเป็นขี้ฝงฝุ่นพวกสึกหรอเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพวก ผงคลัตช์นะครับที่มันจับ ชุดกระโหลกนะครับมันจะลื่นนะครับผมนี่ เราก็หากระดาษทรงกระดาษทรายขัดซะหน่อยก็ดีนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะลื่นนะครับพวกคลัตช์เนี่ย นี่คลัตช์ผมก็ยังเหลือเยอะเลยนะคันนี้นะเห็นไหม นี่จะเป็นจะเป็น ความหนาของแผ่นคลัตช์นะครับผม ผมก็ต้องถอดมาคีน นะครับผม นี่นะสายพาน ก็ จะถอดสายพานมาเช็คด้วยนะครับว่า มันมีรอย ฉีกรอยขาดอะไรตรงไหนบ้างเนาะ ถ้ามันมีรอยฉีกรอยขาดเยอะเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะผม แต่อันนี้มันยังใช้ได้อีกนะเพื่อนนะ คลัตช์ของผมเนี่ยมันก็ยังเหลือเยอะอยู่เนาะนี่นะ จะเป็นแผ่นคลัตช์แบบนี้เลยนะ ก็ให้เพื่อนๆเอากระดาษทรายมาขัดเนาะ ให้มันแบบจะได้แบบมีความ อันนั้นสักหน่อยนะจะได้จับ จับตัว อันนั้นได้ดีมากขึ้นนะ มันจะเป็นผงแบบนี้เลย นี่เห็นไหม เปื้อนนะเปื้อนเยอะ เป็นผงเป็นคราบเลย เราก็จะต้องเช็ดออก นี่นะครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ผมได้ทำความสะอาด พวก ชุดคลัตช์ชุดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีแค่ ตัวชามนะครับ ชามใหม่นะครับผมของเดิมก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผม นี่นะอันนี้ของเดิมนะครับผมอันนี้ของใหม่นะครับผม แล้วก็เม็ดก็จะเป็นเม็ดเดิมนะครับผมเม็ด ภายในก็จะเป็นเม็ดเดิมเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนของใหม่เพราะว่ามัน มันยังสึกไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะผม นี่ฮะ เป็นเม็ดเดิมนะผม ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมเลยนะผม ผมก็จะใส่ไว้ จะมีแค่ตัวนี้ที่เปลี่ยนนะผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผม ชุดหน้าผมก็จะเปลี่ยนจากของเก่านะครับ ตัวนี้ของเก่าเนาะนี่ของใหม่นะผม นี่ครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นของใหม่เนาะ แค่นี้นะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นของเดิมเนาะเพราะว่า สายพงสายพานเนี่ยผมก็ยังไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่ามันถึงกำหนดที่จะต้องเปลี่ยนน่าจะประมาณ สองหมื่น โลนะครับ หรืออาจจะลากยาวไปจนถึง สามหมื่น ก็ได้นะครับผมถ้าสายพานมัน สายพานมันยังดีอยู่เนาะอันนี้ รอยแตกรอยอะไรผมว่ามันก็ยัง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมนี่นะ ก็มันยังนี้โอเคอยู่นะผมก็เลย แล้วค่อยเปลี่ยนนะผม ก็วิธีการใส่นะ ผมก็จะมา ใส่ตัวนี้เลย ให้เราใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะผม เอาสายพานเนี่ยใส่เข้าไปตัวนี้ชุดคลัตช์เนี่ย นี่ฮะใส่ไปชุดคลัตช์แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะผม นี่นะ มันก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้ ต้องหา ตำแหน่งที่มันจะต้องลงตัวโอเค ลงตัวละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใส่กระโหลกคลัตช์นะครับผมตัวนี้เนาะเป็นกระโหลกคลัตช์ผมก็เช็ดอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ นี่เราก็ ใส่เข้าไป เออ ตัวตัวชุดคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์ตัวนี้ เป็นขาวๆแบบนี้ให้เพื่อนๆใช้กระดาษทรายนะครับขัดมันออกซะหน่อยเนาะ เพราะว่ามันอาจจะลื่นนะครับ มันถูกใช้งานมาเพื่อนๆก็ขัดให้มันหยาบๆซะหน่อย มันจะได้ยึดเกาะดีขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปนะผมแล้วก็ ใส่นี้ล็อกไปนะผมแต่ผมยังไม่ได้ยึดน็อตอะไรหรอกเพราะว่าผมจะต้องใส่ชุดหน้าก่อนนะผม หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่ชุดหน้าไปเลยนะผม ชุดหน้านี้จะใส่แบบนี้นะผม นี่ฮะ มันจะมีด้านนี้นะ ชามนะครับให้เราคว่ำอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นใส่เอาไว้ใส่สายพานเนาะ นี่เราก็ ใส่ไปอย่างนี้เลย ปึ๊บ นี่ฮะอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ เราก็เอาสายพาน สายพานใส่เข้าไป เนี่ยสายพานใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ให้เราใส่ ใส่ฝั่งนี้นะผม นี่นะ ให้เราใส่เอาด้านนี้ใส่เข้าไปนะผม นี่นะ โอเคนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการล็อกเลยนะผม ผมจะล็อกตัวนี้ก่อน นี่นะ ตัวที่จับชามมานะผมเราก็มา ตรงนี้ เพื่อที่จะได้ล็อก ได้เนาะ ผมก็ใช้เท้าเหยียบแบบนี้เลยนะผม นี่นะ ก็ เอาแหวนใส่นะผม เอาแหวนใส่ไป แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป เราก็ดูด้านไหนก็ได้แหละ นี่นะ ผมจะใส่ด้านนี้ นี่นะเพื่อที่เราจะได้ ล็อก นะผม แล้วก็ใช้บล็อกนะครับ นี่นะ บล็อกไฟฟ้านะ หรือไม่ก็เอาตัว ที ก็ได้นะครับในการ ไขนะครับถ้าเพื่อนๆมีเนาะ ผมก็จะขันล็อกไปเลยนะผม นี่ฮะ โอเคประมาณนี้ นี่ก็แน่นแล้วแหละ โอเคนะครับผม เรียบร้อยแล้วเราก็ถอดจากลูกบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ นี่นะเปลี่ยนเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะผมนี่เนาะ เพื่อที่จะได้ยึดตัวข้างหน้านะผม ตัวข้างหน้ามันใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ โอเค ก็ให้เรา ตัวนี้มันจะมีตัวนี้ด้วยเห็นไหมครับ จะมีสามแบบ ให้เพื่อนๆใส่ ตัวนี้เข้าไปก่อน นี่ฮะ ตัวที่มันจะเอาไว้สตาร์ทเท้าอ่ะตัวเนี้ย ตัวที่มันเป็นเขี้ยวเงี้ย ผมก็อยากซูม ซูมให้เพื่อนๆดู แล้วเราก็ใส่แหวนเข้าไปนะผมนี่เนาะ ใส่แหวนเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ เพื่อที่จะทำการล็อกนะ นี่นะครับ ทำการใช้ตัวจับชามเนาะล็อกไปก่อนไม่งั้นเราจะ ขันล็อกอันนี้ไม่ได้ ใช้ตัวจับชามล็อกไปก่อน ขออนุญาตใช้เท้าดันเข้าไปตรงนี้นะครับผม ใช้บล็อกยิงเข้าไป โอเค แน่นแล้วล่ะ ผมก็จะทำการสตาร์ทรถนะครับเพื่อ ให้สายพานมัน เข้าที่นะครับผมให้มันตึงเนาะ นี่มันยังยานอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทกันดูนะครับ นี่นะ แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะผม หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการปิดฝา ฝาครอบแข้งนะผมเหมือนเดิมเนาะ ผมก็จะใส่ ตัวนี้เข้าไปเลยเนาะ นี่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆใส่น็อต นะครับให้ครบนะครับตามจำนวน ตามจำนวนนี้เลยนะผม นี่ผมใส่น็อตนี้ก่อน ใส่น็อตตัวกลางก่อนนะครับ ก็ ไป จะเพิ่งขันแน่นเนาะแค่ขันพอยมันดูก่อนนะผมนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับปึ๊บนี่ครับประมาณนี้ ก็การวิธีการใส่น็อตให้เพื่อนๆใส่ตามที่ มันมันขันออกมาเนาะ มันใส่ยังไงก็ให้เพื่อนใส่อย่างนั้นนะ ตัวสั้นตัวยาวอยู่ตำแหน่งไหนก็ให้ใส่ ให้ใส่เหมือนเดิมนะผม โอเคพอละ เคสนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ อยากจะเปลี่ยนชุดชามหรือว่าพวกสายพานหรืออะไรข้างในนะผมก็สามารถที่จะ ถอดอุปกรณ์ตามนี้ได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับแค่วิธีการถอด การใส่นะครับผมการเปลี่ยนอะไร นิดๆหน่อยๆนะครับผม สำหรับคนที่จะทำเองนะก็สามารถดูคลิปผมได้นะผม ก็โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้มีการซ่อมการอะไรอีกเกี่ยวกับคลิก ร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะครับผม ผมก็จะมาบอกต่อนะครับผมว่าจะต้องทำอะไรเนาะ พออะไรชิ้นไหนมันเสื่อมนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้เนี่ยผมก็จะมาสอนเปลี่ยนสอนทำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็คงลากันไปก่อนครับ